ตอนนี้คงไม่มีใครฮอตไปกว่าหนุ่มคนนี้อีกแล้วนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับอ่าสำหรับช่วงนี้ก็หนัก RTA หน่อยนึงแล้วกันนะครับ Monster Review ของเราวันนี้ก็ คงไม่มีตัวไหนฮอตไปมากกว่าตัวนี้ละช่วงนี้นะครับผมเจ้าตัว Vampire Fight นั่นเอง ซึ่งก็ในระดับการแข่งสูงๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการ C Tournament ที่ผ่านมานะครับผมรอบ Final ก็จะสังเกตได้ว่า โอ้โห เจ้าตัวนี้ถูกเลือกมาใช้หลายครั้งมากเหลือเกินนะครับผมเจ้าตัว Vampire Fight หรือว่าอีกชื่อหนึ่งคือ Verde นะครับ Verde Hill นะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ เป็นตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มากเลยทำ damage ก็ได้นะครับ แต่ว่าจุดสำคัญของมันเนี่ยคือมันสามารถที่จะเร่งเกจเพื่อนทั้งทีมได้นะครับผมซึ่งแบบเจ๋งมากๆจากการโจมตีธรรมดานี่แหละ และการโจมตีธรรมดาของมันเนี่ยเป็น สองฮิตด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงเจ๋งขนาดนี้นะครับอ่า stat ของ Verde Hill นะครับผมหรือว่า Vampire Fight นะครับผมณ level สี่สิบ เอช พี อยู่ที่ เก้าแปดแปดห้า นะครับซึ่งก็ถือว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นักนะครับผมอ่า Attack สวยใช้ได้ แปดร้อยสิบสอง นะครับผม Defense ห้าร้อยห้า ก็ธรรมดา Speed ต้นค่อนข้างต่ำอยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะครับ และเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากที่ที่เราจะต้องดัน Critical Rate ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผม เพราะว่าความสำคัญของมันเลยเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยคือมันโจมตี สอง ครั้งนะครับผมแล้วก็ด้วยคุณสมบัติของท่า passive ของมันจะช่วยทำให้การโจมตีแต่ละฮิตของมันถ้าตีติด Critical เพื่อนในทีมจะมี Attack Bar เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าถ้าติด Critical สอง ครั้งนะครับผมก็คือเพื่อนทั้งทีมจะเพิ่มเกจได้ทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ไม่ต้องพูดถึง อี เอ็กซ์ ที่เกิดขึ้นนะครับผมถ้า อี เอ็กซ์ ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเจ๋งมากๆเลยนะฮะอ่า skill นี่แหละครับมาถึง skill ก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย skill เนี่ยจะมีความซับซ้อนในการใช้งานนิดนึงเท่านั้นเองนะครับผมอย่างท่าแรก Vampire Bat เนี่ยท่านี้จะตี สอง ครั้งใช่ไหมพอตี สอง ครั้งไปแล้วเนี่ยก็คือทำสามารถดูดเลือดได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยจาก damage ที่ทำได้นะครับถ้าอัพเต็มก็ damage ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมก็คืออ่าทั้งหมดเนี่ยบวกขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็แรงมากทีเดียวนะครับท่าที่สอง Noble Agreement นะท่าโชริวเคนนั่นเองนะครับผมท่านี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้ ติด Critical Rate เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมแล้วก็ตีทั้งหมด สอง ครั้งด้วยนะครับ Damage ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ลง หนึ่ง turn นะครับผมก็คือ สอง turn นั่นเองนะฮะแล้วทีเนี้ยก็คือท่าเนี้ยมันเป็นท่าที่โจมตีแรงมากนะครับผมก็คือแรงมากกว่าท่านี้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากในการทำ damage นะครับท่าที่สามนะครับ Boiling Blood นะครับผมนี่แหละท่า passive ตัวสำคัญของ Vampire Fight เลยนะครับผมก็ท่านี้เนี่ยถ้าเกิดทุกๆครั้งที่ Vampire Fight เนี่ยตีติด Critical นะครับผมก็คือจะเพิ่ม Attack Bar ของเพื่อนทั้งหมดในทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับตี สอง ครั้งก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะฮะอ่าซึ่งความหมายของมันก็คืออ่าเป็นท่าที่เอาไว้เร่งเกจแล้วก็เป็นตัวสำคัญใน RTA เลยทีเดียวนะฮะอ่าสำหรับ Leader Skill ตอนนี้ก็ใช้งานได้ดีด้วยใน Dungeon นะครับ ก็จะมีบางเจ้าก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยสายการทำใน dungeon เนี่ยกับ สำหรับการฟาร์มเนี่ยกับสายใน RTA เนี่ยสูตรมันไม่เหมือนกันนะ แต่ผมก็คิดว่ามันก็ยังพอใช้ได้หยวนๆนะผมก็คือสาย RTA เองก็เอาไปลงใน dungeon ได้สำหรับตัวนี้นะก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ หลังจากที่ Awaken มาแล้วนะครับท่าที่สามเนี่ย Boiling Blood เนี่ย Passive เนี่ยก็จะขึ้นมา ซึ่งยังไงก็ต้อง Awaken อยู่แล้วตัวนี้ยังไงก็ต้อง Awake อยู่แล้วนะครับ อ่า rune ที่แนะนำนะครับผมของผมก็จะเป็นอ่า Violence กับ อี เอ็กซ์ นะครับเดี๋ยวดูแต่ละก้อนกันนะ เริ่มจากหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับ stat ที่ผมจะเน้นก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี Critical Rate จะมี Speed นะครับผมแล้วก็มี Attack Percent นะครับแล้วก็มี เอช พี Percent บ้างเพราะว่าใน RTA เนี่ยก็คือช่วงต้นเกมเนี่ย เอช พี เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วตายเลยอันนี้อันตรายมากนะครับสาเหตุที่เอาเคาน์เตอร์มาเนื่องจากว่าเวลาที่แวมไฟเนี่ยมันมีโอกาสที่พอมันเคาน์เตอร์สวนกลับไปเนี่ยนั่นหมายความว่าอ่ามันจะสามารถที่จะเพิ่มเกจให้เพื่อนในทีมได้สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยจากการสวนหนึ่งครั้งซึ่งเป็นการพลิกเกมใน RTA ได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับอ่าช่อง สอง เป็น speed นะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ Attack เปอร์เซ็นต์ เอช พี เปอร์เซ็นต์ Crit Damage เปอร์เซ็นต์อ่า Crit Rate เปอร์เซ็นต์แล้วก็มี speed แต่ผมจะพยายามเน้น speed ให้ได้เยอะนะครับอ่าตัวนี้ก็คือว่าแบบจัดเอา rune แบบใส่สุดจัดเต็มเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็น Crit Damage กับกับ speed นะฮะ แล้วช่องนี้เนี่ยเป็น Crit Rate นะครับผม Crit Rate เนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญนะครับผมก็เลยผมก็เลยเอาช่องที่ สี่ เป็น Crit Rate เลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้แวมไฟผมมาก่อนที่ผมจะมาสาย RTA เต็มเต็มตัวเนี่ยช่องนี้ผมเคยทำ Crit Damage มาก่อน Crit Damage เนี่ยจะช่วยให้ให้ผ่าน dungeon ได้เร็ว แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะใช้ใน RTA ไม่ได้นะฮะ อ่าอันต่อไปนะครับผมอ่า Ferocious อ่า Revenge อันนี้ก็เป็น Revenge นะครับช่องนี้ Speed สิบแปดอ่ายี่สิบแปด เลยนะครับผม แล้วก็มี Off Long เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์กับ Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Crit Rate ด้วยนิดหน่อยนะครับอ่าช่องสุดท้ายนะครับผมช่องนี้เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์นะครับผมมี Attack เปอร์เซ็นต์ Crit Rate แล้วก็อ่า Crit Damage ด้วย Speed ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปลง Crit Damage อันนี้ออกแล้วทำเป็น Defense ซะนะครับผมถ้า Defense มันมากขึ้นมันก็จะตายยากขึ้นด้วยนั่นแหละนะครับ อ่า stat รวมประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าใช้ได้ดีระดับหนึ่งใน RTA เลยล่ะอ่าแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวเราเอาลองไปใช้กันใน dungeon ดูนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้อ่าใช้ได้ดีใน dungeon นะซึ่งแบบว่าการดันเกจของมันเนี่ยมันก็ยังมันก็ยังโอเคอยู่นะหมายถึงว่าในการที่แบบใช้คู่กับไอ้ตัวที่ที่ทำ damage อื่นๆ อย่างเช่นอ่าเจ้าตัวเนี่ยอ่าจากอ่าจากบูมน้ำอย่างเงี้ยมันก็ยังโอเคนะนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำเวลาได้ดีนะครับ เนี่ยขนาดว่าแบบผมเพิ่มอ่าผมเพิ่ม Attack ได้มาค่อนข้างที่จะระดับหนึ่งแล้วล่ะนะครับผมก็คือผมจะอัด Attack ไปให้มันแบบเยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็เพิ่ม Crit Damage เข้าไปเข้าไปด้วย แต่ข้อเสียของอ่าแวมไฟของผมของผมนะตอนนี้คือมันบางไปใน RTA นะครับยังยังคิดว่าบางไปอยู่บ้าง ถ้าสามารถ convert ไอช่อง หก เมื่อตะกี้แปลงให้มันกลายเป็น def เปอร์เซ็นต์ได้ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอาไอ้เจ้าตัวหิน defense เปอร์เซ็นต์ยัดเข้าไปได้ก็น่าจะบวก defense ได้อีกประมาณสักร้อยนิดๆนะครับผมซึ่งก็ถือว่าจะทำให้มันหนาขึ้นได้อีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม อ่าลองดูกันอันนี้ถึงบอสง่ายๆเลยนะครับ ก็คงไม่ต้องเอ่อคงไม่ต้องสาธยายมากสำหรับความสามารถของมันที่มันอยู่ในมังกร บี สิบ นี่แหละก็ใช้งานได้ดีนะครับผม เดี๋ยวอันต่อไปเราลองมาดู skill กันแบบชัดๆหน่อยนะว่าเอ๊ะมันใช้ยังไงมันถึงจะคุ้มค่านะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเอาตัว RTA ที่ผมเล่นมาให้ดูด้วยในการใช้กับไอ้เจ้าตัวแวมไฟตัวนี้นะครับ อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูอ่าใน World Arena กันเลยนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ สอง แดงเรตติ้ง สองพันยี่สิบสี่ โหขึ้นไปยากมากนะผมนี่ตีไปแบบวันแล้ววันนี้ตีไปแบบว่า ยี่สิบ ปีนะ ยังขึ้นมาแค่ สี่ เท่านั้นเองนะ จากต้นวัน สองพันยี่สิบ นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดู replay กันนะครับ My Replay เดี๋ยวมาดูว่ามีเกมไหนที่แวมไฟหลุดไปบ้างนะครับ เกมนี้แวมไฟหลุดไหมเนาะหลุดมั้ง โอเคแชร์ replay โอเคอ่า watch again นะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็เป็นตัวที่ดีนะ คือแบบว่าผมผมว่า combo ที่มันใช้ได้ดีอ่ะก็คือมันใช้กับม้าลมก็ได้ คือไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวไหนที่แบบว่ามันออก turn แล้วมันปวดแน่ๆเนี่ยแวมไฟฟีนิกไฟอย่างเงี้ยฟีนิกไฟก็ heal ได้บ่อยขึ้นนะครับผมก็ช่วยทีมได้ดีนะฮะเนี่ยม้าลมกับแวมไฟก็ดีนะครับ เดี๋ยวลองดูเกมนี้กันนะฮะ เนี่ยมาถึงปุ๊บเนี่ยลิงมันตีก่อนเลยปัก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 มันไปตีแพนด้าก่อนนะฮะ ว่าเห็นว่าแพนด้าน่าจะสำคัญ แล้วผมก็เอายูนิคอร์นเนี่ยมาผูกเอาไว้ด้วยนะฮะ นี่โดนกระแทกเข้าไปฟีนิกซ์ก็ข้ามธาตุไปนะฮะเกมนี้ ชึบชึบชึบอ่าปาดไปก่อน แปลงร่างนะฮะ ตอนนี้ต้องเอาน้องม้ามาก่อนมาช่วยทีมนะฮะ น้องม้าก็ยิงไปก่อน คืออันนี้เป็นเป็นวิธีการต่อต้านทีมธาตุน้ำวิธีหนึ่งก็คือการเอาม้าม้าลมลงนั่นแหละนะสำคัญมากๆเลยนะครับ แวมยังนั่งนิ่งๆอยู่เลย <laughs> ยังยังไม่ได้ขยับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามารอดูตอนที่มันขยับกันนะครับผม ปึ๊บ ลิงตีไม่ซันนี่แหละฮะเริ่มเล็งเป้ามาที่แวมดูนะ ก็ถือว่ายังเนี่ยเนี่ยเห็นไหมจังหวะเคาน์เตอร์เนี่ยแหละเป็นเป็นตัวที่เอาไว้เปลี่ยนพลิกเกมเลยนะฮะพอเคาน์เตอร์กลับไปเนี่ยแล้วแวมก็มาเติมเกจอีกทีนึงเนี่ยโอ้โหคือแค่นี้นี่ทีมเขาก็ปวดมากจังหวะเห็นไหมฮะจังจังหวะทีมศัตรูนี่ล้มเป็นโดมิโนเลยปัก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 ไม่ทันเลยนะฮะ เนี่ยแวมก็ตึ๊กตึ๊กยิงไปนะครับขนาดไม่ติดอะไรเลยยังเห็นไหมยังแบบพันสี่พันห้าก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับทำ damage ก็ได้ แล้วก็สิ่งหนึ่งคือเวลาที่แวมเนี่ยแวมไฟเนี่ยถ้าเกิดว่ามันใกล้จะตายนะครับผมมันแบบมันโดนมันรับ damage มาเยอะละแล้วมันใกล้ตายเนี่ยนะครับก็คือว่า พยายามหาตัวเกราะแตกอะไปอยู่กับมันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะพอทำเกราะแตกเสร็จแล้วอะแวมไฟมันจะได้แบบเจาะเกราะแตกเข้าไปด้วยท่าหนึ่งเพื่อที่จะเติมเลือดกลับมานะครับอ่าอันนี้หนึ่งอันนะครับไปดูอีกอันหนึ่งนะ แบบเกมนี้ค่อนข้างแบบซับซ้อนมาก เพราะว่าพอถึงช่วงหลังๆเนี่ยโอ้โหแบบเล่นตัวเดิมๆไม่ได้เลยนะฮะ อ่ะเกมนี้ไม่แน่ใจว่าแวมไฟได้ออกไหมนะฮะ รู้สึกว่าเกมนี้นี่มันจะ รู้สึกเกมนี้แวมไฟจะไม่ได้ออกนะหรือเปล่า รู้สึกเกมนี้แวมไฟจะไม่ได้ออก อือหือ ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน แต่จำได้ว่าคุ้นๆเหมือนเกมนี้จะแพ้มั้ง เนี่ยฝั่งนู้นเขาเอาฟินิกไฟไปแล้วนะครับ คือตอนช่วงนี้บอกได้เลยว่าตอนพอใกล้จบซีซั่นแล้วอะไอ้พวกแบบสองดาวทองสามดาวทองเนี่ยโหแบบประจำเลยฮะตัวโหดมากนี่นะฮะปุ๊บมาถึงผมจอก่อนเห็นไหมแล้วผมเนี่ยผมเอาแวมยิงเข้าไปหาไอ้เจ้าตัวอิฟริตน้ำเลยตรงๆคือไม่สนใจละคือจะเอามันออกก่อนนะฮะยังไงต้องเอาไอ้เจ้าตัวอิฟริตน้ำออกก่อนก็เลยเอาแวมเจาะเข้าไปเลยนะครับกระโดดท่าสองเข้าไป เพราะท่าสองเนี่ยเอาไว้ทำ damage หนักๆด้วยถ้าเกิดว่าเป็นแบบสายเปิดก่อนอย่างเงี้ยสายโอเลยเนาะ turn นะเปิดก่อนยิงก่อนอย่างเงี้ยต้องทำ damage อย่างเงี้ยท่าสองใช้ใช้ไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเป็นช่วงที่แวมเหลือเลือดน้อยๆอย่างเงี้ยอันนี้ใช้ท่าหนึ่งนะครับผมวิดเลือดกลับมาก่อนนะครับ แล้วแวมไฟอ่าแวมไพร์ไฟจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่กลัว เอ่อการติด glancing มากนะครับผมการติด glancing การติดคือไอ้การติดก่อแตกยังไม่ไอ้การการติดดาบหักเนี่ยยังไม่น่ากลัวเท่า glancing เพราะการติด glancing หรือว่าการตีวืดเนี่ยคือมันจะทำให้เสียโอกาสของการเพิ่มเกจให้เพื่อนในทีมด้วยนะครับนี่ยิงมาปึ๊กๆนะครับผมนี่เห็นไหม พันเก้าร้อย สองพัน อี เอ็กซ์ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนวิ่งขึ้นมาม้ามาต่อเลยนะครับยิงต่อเลยปาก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 นะฮะ โอ้โหสะใจมากนะครับผมด้วยแวมด้วยแวมไฟนั่นเองเรียบร้อยนะฮะ ไหนดูซิมีตัวอย่างอีกสักเกมสองเกมไหม นี่เกมนี้นะครับเป็นตัวอย่างของฝั่งฝั่งศัตรูนะอันนี้ดูฝั่งฝั่งศัตรูนะครับผม อันนี้ผมโดนยำนะฮะ เนี่ยฝั่งนู้นเอาแวมไฟไป แบบเกมนี้หัวร้อนมากนะฮะเกือบปิวแล้ว <laughs> โทรศัพท์นะครับผม เนี่ยฝั่งนู้นก็จะมีการแบบพลิกเอาเอ่อเอาแฟรี่คิงลมกับจินลมมานะฮะผมก็อุตส่าห์เอาลิงไปกันมาแล้วล่ะแต่ว่าห้ามไม่อยู่จริงๆห้ามห้ามการเล่นแกะของฝั่งนู้นไม่อยู่จริงๆนะฮะ เนี่ยปึ๊กนี่มาถึงหลับก่อนปึ๊บรี skill เนี่ยฟินิกผมว่าผมรีบเล็งแวมก่อนเลยนะเนี่ยดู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 ในมุมของการต่อต้านแวมไฟด้วยก็ได้นะฮะเป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะคือผมพยายามจะไม่ให้แวมแวมไฟมันได้เดินก่อน แต่ตอนนี้คือหยุดไม่อยู่แล้วฮะคือเริ่มหยุดไม่อยู่ละตอนนั้นก็ทิ่มเข้ามาเนี่ยเอ็มเพลเลอร์ผมก็โดนหนักโดนหลับไปด้วยนะครับขนาดลิงผมอยู่ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ เนี่ย ปึ๊บอันนี้เนี่ยมาถึงปึ้งจังหวะนี้แหละฮะพอแวมเริ่มเริ่มเร่งเกจแล้วเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างทีมที่ดีนะทีมทีมทีมที่ดีในการเอาแวมไฟมาคือเป็น ซี ซี แล้วก็เอ่อเป็น Crowd Control แล้วก็เอาแวมไล่เร่งเกจมาเห็นไหมฮะฝั่งผมไม่ได้เดินเลยนอนอย่างเดียวนะครับต่อให้เอาลิงมาที่ไม่หลับเนี่ยก็ยังโดนรีเกจอยู่ดีเห็นไหม เนี่ยแล้วแวมก็มาอีกนะฮะมาเรื่อยๆเลยนะครับมาแบบโหเยี่ยมเยียนกันไม่หยุดเลยนะฮะ เล่นไปแล้วก็หงุดหงิดแทนนะนี่ <laughs> เห็นเรื่องหงุดหงิดแทนไม่ได้ขยับเลยนะตอนนี้ทูนูไม่ได้ขยับเลยนะฮะ เนี่ยโดนเข้าไปอีกปุ๊บเนี่ยลิงจนกระทั่งแบบลิงตายอ่ะแบบลิงทำอะไรไม่ได้นะฮะ เนี่ยฝั่งนู้นคือคือผมคือผมกล่าวว่าเฮ้ยฝั่งนู้นมันไม่มีก่อแตกแล้วเราน่าจะทำอะไรง่ายขึ้นไม่ฮะเนี่ยอีเต้าแวมเนี่ยหัวโตดีเลยนะฮะ พัว เนี่ยบวกแบบอ่าลิงชาร์จบวกสิบแล้วแต่ทำอะไรไม่ได้มีจังหวะหนึ่งเหมือนลิงจะขึ้นมาได้นิดนึงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะฮะเนี่ยโดนแวมอัดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ เนี่ยฮะ ก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะคือถ้าแวมมันไม่มี damage มันมันก็ยังพอไหวอยู่นะมันก็ยังพอไปไหนมาไหนได้นะฮะ แต่ว่าคือแบบขอให้แบบว่าไอ้ตัวที่เราเอามาด้วยในในในทีมอ่ะขอให้มันแบบมันมีประโยชน์ช่วยช่วยแวมเนี่ยเกือบตาย <laughs> กระแทกแวมไม่ตายนะฮะอันนี้คือจบละเรียบร้อยนะครับถ้าจังหวะเมื่อเมื่อเมื่อตะกี้แวมตายอาจจะเกมอาจจะอาจจะมีลุ้นมากขึ้นนะครับ พึก เนี่ยเห็นไหมทำอะไรไม่ได้เลย รอความตายอย่างเดียว พวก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 มาเอียกด้วยนะฮะเรียบร้อย เนี่ยกลับมาฟื้นอีกทีหนึ่งนะ additional turn ฟึบเข้าไปนี่อีกทีหนึ่งเห็นไหมงุนงิดมากเจอจังหวะนี้นะฮะแต่ก็มันก็ช่วยไม่ได้มันก็คือมันกับมันมันเป็นส่วนหนึ่งของเกมอะนะครับก็เราก็ถือว่าควบคุมไม่ได้เจอจุดที่มันเอ่อเป็นช่วงโชคร้ายพอดีนะครับ proc ว โอ นั่นเองพึกเรียบร้อยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวนะขออีกอันหนึ่ง มีอะไรที่แวมหลุดไปอีกบ้างเนี่ย ได้ผมเจอมาเยอะมากเลยครับแบบมาถึงแบบโอ้โหเอา อะไรมาใส่เต็มหมดเลยไอ้เจ้าตัวนี้ก็โหดเกิน คนนี้ก็โหดมากเหมือนกันโดนเข้าไป อันไหนนะครับเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งนะ เกมนี้เปล่าวะมีเกมหนึ่งที่ฟาดกับสามแดงไว้ อันนี้เปล่าวะ สองแดงคนนี้แวมหลุดไหมเนี่ยจำไม่ได้นะฮะแต่รู้สึกว่าเกมนี้แวมจะไม่หลุดป่าวะ จำได้ว่าเหมือนเกมนี้แวมอาจจะอืม โดนไหมอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ สองแดงเจอสองแดง จำผลไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเกมมันค่อนข้าง โหดร้ายทารุณมากเหมือนกันเรทใกล้ๆกันเลยนะฮะเกมนี้ แต่เนี้ยสังเกตสังเกตได้ว่าผมผมผมใช้แวมเยอะมากเลยนะครับ ใช้แวมไฟเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับจินมาอ่าจินถูกแบนเกมนี้แวมหลุด แต่จำไม่ได้ว่าชนะไหมนะครับ ต้องลองดู ฟึบโดนรีก่อนเนี่ยแบบเขาเนี่ยแวมสวนก็ไปเรียบร้อยนะฮะอย่างน้อยก็คือว่าเราก็ยังมีโอกาสขึ้นได้อยู่นะนี่ปุ๊บ Emperor ยิงต่อเลยปาก แต่ม้ามันยังกลับมาได้อยู่นะฮะ ปึ๊ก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  Healing Music ม้าไม่ยอมไป โอ้โห Emperor ไม่ตายนะครับอ่ามาแวมกลับมานะฮะ เนี่ยเริ่มเผาม้าแล้วนะฮะ เริ่มเกิดพฤติกรรมเผาม้าแต่ม้ามันก็ยังจะมีไอ้เจ้าตัวนี้ผูกอยู่นะมันก็ยังจะมีไอ้เจ้าตัว พินลมผูกอยู่นะครับ เนี่ยแต่ตอนนี้แวมก็ทำหน้าที่ของมันนะแวมมันก็จะได้มันแวมมันก็มันก็จะลุยต่อนะฮะ ฟึบมาแปลงร่างมา ปึ๊ก Emperor ผมก็ กลับมามีชีวิตเนี่ยแต่ว่าม้ามันโดนพิษเข้าไป <laughs> มันก็เลยเดี้ยงไปนะฮะ สบายหน่อยอ่ะมา ลุยต่อ Emperor ผ่าปึ๊ก เนี่ยโอ้โหเนี่ยเร่งทีมเห็นไหมก่อแตกแล้วก็ท่าสองก็ไปทีนึงก็เป็นหมื่นละนะครับก็ถือว่าทำ damage ได้ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบว่าไก่กานะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บแวมก็ไล่จิกไปเรื่อยๆ นี่ก็สับโอ้โหแต่จังหวะเมื่อเมื่อกี้นี่คือแบบลืมคิดด้วยแหละฮะหรือตอนนั้นผมคิดอะไรอยู่ไม่ไม่รู้นะแต่ก็นี่แหละฮะปุ๊บ Emperor ก็ไล่เก็บละ เนี่ยฮะก็คือว่าพอมันเร่งเกรดทีมปุ๊บเนี่ยเราก็ทำเราโอกาสการทำ damage เราการเพิ่มเอฟเฟกให้กับฝั่งการเพิ่ม debuff ให้ฝั่งศัตรูมันก็เพิ่มขึ้นโอกาสก็เพิ่มขึ้นก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อ่าโอเคก็ ประมาณนี้แหละเนาะสำหรับแวมไฟเนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่ามันเฮ้ยมันมันดีนะมันปั้นมาแล้วมันคุ้มแต่ข้อเสียของมันมันทำ rune ค่อนข้างยากนะครับ rune มันทำค่อนข้างยากมากเลยคือกว่าจะเอา rune เซตนี้มาได้นี่ผมก็โอ้โหแทบตายเหมือนกันนะฮะคือเอาเต็มที่อ่ะเต็ม max ทุกอย่างเลยนะฮะเท rune จากตัวหนึ่งมาไว้อีกตัวหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ rune ชุดนี้มันเคยอยู่กับพาพาพาราดินแสงด้วยแหละแต่ผมก็เฮ้ยแบบพาราดินแสงมันโดน nerf ออกมาแล้วแล้วทีนี้ก็คือ ไอ้ท่าเคาน์เตอร์มันอ่ะมันไม่เติมเลือดละนะครับก็ถือว่า น่าใช้น้อยลงอย่างนั้นเอามาช่วยดันกับแวมแวมไพร์ไฟดีกว่าซึ่งพอแวมไพร์ไฟมันทำอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยโอ้โหความสามารถมันนี่ผมว่า เหนือกว่า ดี เค มืดอีกนะเพราะว่ามันเติมได้ต้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็คงเท่านี้สำหรับแวมไพร์ไฟที่ใช้ใน RTA นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย